สาธุสาธุนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่เพิ่นบำเพ็ญเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็คิดฮอดคิดถึง ค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะพี่น้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็บำเพ็ญเพียรนำต้นไม้นี่เนาะแม่เนาะ สาธุเด้อแม่เด้อ ค่ะผู้ลางคนก็คิดฮอดแม่ ผู้ลางคนก็คิดฮอด
จ้า
แต่สำหรับตัวเลขแนวทางช่วงนี้แม่เฮาบำเพ็ญอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าวันนี้แอดน่ะฝันดีคักได้แม่เว้าสู่แม่ฟังก่อน ค่ะฝันว่าไปแง่ไข่มดแดงกับสุภารวยแม่เอาอัน กระตาง่วงที่ลูกอันที่เขาเจ้าให้มาจังหันนี่ แง่ห้างเดียวจังได๋ขูดจนเต็มอันเต็มกระตาง่วงหันไหมแม่ไข่มดแดงแม่ ไข่ทั้งไข่ทั้งโตแต่ว่าไข่น่ะขาวอากลากจนล้นกระตา ลูกก็ว่ามันหลายหลายตกลงมาโปะเปะโปะเปะลูกเราจับไข่มดแดงมากินพร้อมได้บัดนี้แม่ เนาะขาวจานผ่านอยู่ไข่มดแดงมาพิลึกพิลึมโอ้บ่เคยฝันว่าไปแง่ไข่มดแดง พี่น้องลองตีซอยกันเด้อเนาะแม่
คันตีแล้วมันก็บ่ถือขนาดเป็นต้นเป็นโตแท้ๆ
มันบ่ถืออยู่เด้
แม่บ่ตีแล้ว
ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะช่วงนี้แม่เฮาบำเพ็ญอยู่ผู้ลางคนก็คิดฮอดให้เพิ่นมาบรรยายธรรมเพิ่นก็บ่แม่นพระแม่นเจ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บรรยายธรรมบ่เป็นเนาะค่ะเพิ่นก็ส่วนมากแม่ชีเพิ่นก็เฮ็ดตามอัตภาพเนาะ ของแม่ชีปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตามอัธยาศัยค่ะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับตัวเลขแนวทางกันเขาว่าฝันจังซี่ก็แสดงว่าฝันดีคักอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าสิได้หยังเถอะมันต้องมีแนวใดแหล้วเนาะแม่เนาะ สิบ่โศกอยู่บ่พี่น้องญาติแย่เต็มจนล้นกระตาพี่น้อง ไข่มดแดงนี่ก็สิตีเป็นหยังก็บ่จักแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาลองตีเบิ่ง
บ่ตีก็ตีซะค่ะ ศูนย์
ศูนย์น่ะเนาะ
ห้างมดแดงเนาะมันก็เป็นมนต์
เออห้างมดแดงก็เป็นมนต์ไข่ก็เป็นมนต์อีกเด้อบัดนี้แม่จะบ่จูนจูน <laughs> อ้าวสิบ่เข้ากันกับเลขที่พ่อปู่นาคซะบ่เนาะพี่น้องค่ะ พ่อปู่นาคมั่นใจ400เพราะว่าเพิ่นรถทะเบียนเพิ่น400แม่ บาดนี้ผัดคนผัด ขับรถของเราไปซุบใส่ขี้ตม จนเครื่องลำมาสั่นบัดนี้ลูกเพิ่นไปลากออกบัดนี้แม่ลูกไปขับรถไถ
มื้อวันพระนั่น250
250โอ้เฮ็ดขันน้ำมนต์ยืนบ่แม่
เฮ็ดอ่างน้ำมนต์
โอ้แม่เฮาปั่นน้ำมนต์เด้อค่ะพี่น้องโอ้นี่นะว่าสิได้บ่ได้แก้มก็ได้แก้มจักหน่อยเนาะแม่เนาะเฮ็ดขันน้ำมนต์ซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้บอกเลขแต่อย่างใดหยุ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 ดผู้ใดที่ด่ามาเนาะแม่เนาะเป็นซีเป็นพระหาบอกเลขก็สิว่าบ่ได้บอกเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สอนคณิต
บ่เฮ็ดอันน้ำมนต์
เฮ็ดน้ำมนต์ซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้บอกเลขแต่อย่างใดเนาะค่ะผู้ใดสิคิดเป็นจังไดก็คิดไปโลดเนาะแม่เนาะ
ม่วนนี้มันห้ามกันบ่ได้ดอก
ความคิดดีเพิ่นก็ว่า ซัวเพิ่นก็ว่าพี่น้องคะ
จ้า
อยู่ซื่อๆก็ถืกว่า
เฮ็ดก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ดก็ถือว่า <laughs> ถือเบิด
เออ มันเป็นวัฒนจักรของคนเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
ซั่นก็สิว่าคนหัวม่นลึงขึงบ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ดีก็อยู่นี่ชั่วก็อยู่นี่บ่มีผู้ใดดี 100% จักคนค่ะพี่น้องค่ะเกิดได้ใหญ่มานี่เนาะแม่เนาะ
แม่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าไผตั้งชื่อให้ว่าคนนี่นะ
มี เออ
<laughs> มันคือคนไปคนมาอยู่
สมชื่อแม่นบ่แม่
<laughs> จ้า
มันแม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ซื่อๆก็ถูกเว้า เฮ็ดดีก็ถูกเว้าเฮ็ดชั่วก็ถูกเว้าค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้น
จ้า
ทำใจทำใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้นเฮาเป็นอนิจจังอนิจจาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็คือมันเอาอีหยังแน่นอนกับมนุษย์โลกบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าพ้อกันมื้อนี้มื้ออื่นมาบ่พ้อกันก็เป็นได้
เนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงคุณงามความดีเนาะแม่เนาะ
บ่แน่บ่นอน จ้า
ค่ะฝากถึงสร้างนัดน้ำเด้อค่ะนัดวันที่10สิเข้ามาเลื่อนอีกแล้วแม่เลื่อนอีกแล้วเพราะได้นาคผู้ขาสิแล้วบ่เนาะ
จ้า
ถ้าแต่สร้างเนาะแม่เนาะถ้าแต่สร้างเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเนื่องจากสร้างเพิ่นก็รับภารกิจหลายหลายอย่างเนาะ
จ้าเพิ่นเฮ็ดหลายหม้อง
เพิ่นเฮ็ดหลายหม่องค่ะเพิ่นรับมานี่องค์เฮานี่น้อยสุดเด้นี่เกือบ
จ้ารับงานหลาย จ้า
200,000 นี่น้อยสุด
จ้า
ที่เหลือเพิ่นรับองค์ละ3ล้าน5ล้านมันสิแล้วง่ายเด้อมันพญานาคเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้ลูกพญานาคค่ะพี่น้องนะอันที่เฮาเฮ็ดแต่ว่าสำหรับเฮานี่มันใหญ่คักแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
สำหรับลานถ้ำนี่มันว่าใหญ่คักแล้วพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นรับงานหลายก็ฝากวินวอนไปถึงสร้างนัดเด้อค่ะให้แล้วก่อนเข้าพรรษาเด้อ เพิ่นว่าค่อยสิบ่มีแนวของแนวค่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ภาวนาอย่างยิ่งเนาะค่ะแม่เฮาเฮ็ดขันน้ำมนต์ ปั้นน้ำมนต์วันพระอ้าวไม้แง่ๆลูกเว้าแล้วไปขึ้นไปเอากันนะมันสิบ่ฮอดเด้นี่ ไม้ได้ไม้แง่ๆมาคู่หนึ่งบ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้องค่ะ อ้าวยังก็แม่250
250
อ้าวใกล้เคียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจสิเป็น50 40เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะอาจสิตรงกันกับพ่อปู่นาคมหาลาภฝันว่าขับมีคนขับรถตู้แล้วซุบเข้าขี้ตมเครื่องลำบัดลูกเพิ่นเป็นคนเอาออกว่าซั่นแหมไปเอาขับรถไถมาลากออก มันก็สิว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิรับผิดชอบดอกว่าซั่นว่า ก็สิบ่แม่นแล้วบ่เข้าทางเฮาแล้วมาเตะเข้ากูปับแปบแล้วเนาะแม่เนาะ ก็อีหยังมันก็เป็นไปได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อก็สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้คิดฮอดคิดถึงแม่ชีเพิ่นก็อยู่ลานถ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเอ๊ะเจ้าคือถิ่มคือปลาแม่ชีแท้เจ้าคือบ่ไปถ่ายถ้ำเพิ่นแนวซั่นอย่าว่าแต่ถ่ายพี่น้องค่ะอย่าว่าแต่ถ่ายแต่ถ้ำนอนอยู่นำกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
นอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะลางเทื่อมันก็บ่มีแนวสิเว้าสิว่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็บำเพ็ญเพียรเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็มีกินเกปิดว่าจอกว่าจาแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบำเพ็ญภาวนาของเพิ่นเฮาก็บ่อยากรบกวนนะคะพี่น้องเด้อแต่สำหรับญาติพี่น้องเฮาที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่ว่าสิเป็นกาแฟ โอวัลตินอีหยังก็ขอบคุณในน้ำใจเนาะแม่เนาะค่ะข้าวสารอาหารแห้งเด้อฝากถึงคุณแม่สายทองคุณแม่ สมทรงแก้วปือนำเด้อค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เมตตาแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ชีเฮาไปบิณฑบาตฉันคือพระบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากเพิ่นมีแต่ปฏิบัติอยู่ลานธรรมเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากมาหาอยากมากราบมาไหว้หรือว่าอยากมาขอพรนำเพิ่นก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า ได้จ้า
สำหรับน้องแมวไปค้าไปขายก็ยังเหลือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ได้ข่าวว่าแม่เพิ่นได้น้องแมวป่ามานำเด้อพี่น้องเด้อค่ะนี่ ได้น้องแมวป่ามานำเด้อค่ะ ขายดีค่ะพี่น้องค่ะ บ่ธรรมดา บำเพ็ญ เพิ่นไปบำเพ็ญอยู่พิจิตรก็เป็นแปดเดือนพุ้นเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เรียนสางดงเกือบ 8 เดือนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นค่อยได้เดินทางกลับมา เพิ่นมีของดีของเด็ด ของค้าของขายฝากต้อนแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากมากราบมาไหว้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดเดี๋ยวแอดสิไปขออนุญาตแม่ไปส่องขันน้ำมนต์กันนะ บ่ได้บอกเลขเนาะแม่เนาะ
จ้า
ปั่นน้ำมนต์ซื่อๆ หาโชคแล่นต่ำเนาะแม่เนาะ สาธุ บ่รบกวนแม่แล้ว แม่กำลังบำเพ็ญค่ะ สาธุ สาธุแม่ สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ สาธุ สาธุเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ปู่ใหญ่สายฝนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สาธุเด้อพ่อเด้อ ให้ลูกให้หลาน โชคโชคมันมานเด้อ ไปทางพุ้นก็สิหลวงพ่อพระใหญ่เนาะค่ะ วัดท่าไข่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ พร้อมทั้งพระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะ พระแก้วมรกตเด้อ ให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ พร้อมด้วยปู่ใหญ่สายฝนบัณฑิโตเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สาธุเด้อพ่อเด้อ สาธุ สาธุ นี่แหละค่ะ ของแท้พี่น้องค่ะ อ๋อ โอ้ มันจะเป็นตัวใดนี่ เพิ่นว่า 250 เนาะค่ะ ซี่เห็นเป็น 250 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ๋อ พี่น้องเห็นเป็นตัวใด โอ้ แม่ชีเห็นเป็น 250 แล้วก็เอาตามเพิ่นเห็นนี่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดสิขึ้นให้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ บ่ 250 ก็ 240 ไปซั่นตั๊วเนาะพี่น้อง 250 240 แปลเอาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ 250 240 เนาะค่ะ พี่น้องเด้อ เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทั้งช่องเสนอไปเป็นตัวเลขแนว เป็นแนวทางฝากต้อนนะคะ พี่น้อง ค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้ามักก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านค่ะ พี่น้อง ทางช่องเสนอไปฝากต้อน พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ร้านธรรมแม่ชีไสยะเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่สิเดินทางมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาทวนญาณเนาะค่ะ กับแม่ชีไสยะมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เดินทางมาได้เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเอฟซีเด้อค่ะ พี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายค่ะ พี่น้องค่ะ โรงครัวก็มีค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่อยากเดินทางมาปฏิบัติเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะโอ้แอดพอมักซิดาใหญ่แล้วมื้อนี้พี่น้อง โอ้มาทางนี้ อ๋อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาตัวดีตัวเด็ด แปะถ่ายรายการให้นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะเนาะสะดวกสบายเป็นตะยูเป็นตะเศร้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับร้านทำแม่ชีไสยะเนาะค่ะร่มรื่นเย็นสบายค่ะพี่น้อง